สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ เก้า Double สอง ตาฉันแล้ว Double สอง กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ ตาฉันแล้ว Double สอง เชิญพักผ่อนในห้องพัก สิบเอ็ด